ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ ยี่สิบสาม มีนาคมครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ Naihoi-Sunjon พาพี่พาน้องมาที่บ้านดอนไม้งามตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิงงัว เบิงควายครับพี่น้อง มีงัวแม่สาวทั้งหมดสี่แม่ครับพี่น้องกับอีกสองโคมแล้วก็มี ควายไทยครับพี่น้องอีกหนึ่งโคมครับแม่ลูก เหมือนเดิมครับพี่น้องก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกนี้กันครับ ครับสวัสดีครับนโมด
สวัสดีครับพี่น้องทางแฟนเพจ
อ่า
เฟซบุ๊กนะครับติดติดต่อติดตามช่อง Naihoi-Sunjon นะครับ
ครับผม
แล้วก็ ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ฮอมั่งมี Naihoi เงินล้านนะครับ
อ่าครับผม
ฝากตัวตนนะครับ ให้พี่น้องติดตามนะครับ
ครับผมมื้อนี้นโมดมีทั้งงัวทั้งควายเนาะ
ครับผม ครับมีมีงัวแม่สาวมานำเสนอให้พี่น้องนะครับ
อ่านี่พี่น้องเด้อนี่
ราคาเกษตรกรนะครับ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ
นี่
พี่น้อง
มีแม่สาวทั้งหมดสี่แม่เนาะครับเนาะแล้วก็จะเป็นงัวโคมอีกสองโคม
งัวโคมสองโคมแล้วก็ควายควายควาย
อ่าแล้วก็มีผุ่นพี่น้องควายควายไทยเฮานี่แหละพี่น้อง
นะครับ เป็นควายแม่พันธุ์นะครับ ผม
นี่ครับ
เออ
อีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง
เพิ่นถามหานะครับก็เลยหาไม่พี่ให้น้องเฮานะครับ
อ๋อเพิ่นถามหาว่าสันอยากได้ควายไปเลี้ยงสิเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่านะโมดเดี๋ยวเฮาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม อ่ะพี่น้องเบิ่งตัวแรกก่อนเลยครับพี่น้องราคาเกษตรกรราคาย่อมเยาครับพี่น้อง อ่ะเป็นแม่เป็นสาวหน่อยตัวนี้เนาะครับเนาะ
สาวน้อยครับผมสาวน้อยวัยหกเดือนครับผม
หกเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องนี่หกเดือนครับพี่น้องความสูงประมาณเท่าใดครับน่ะ
ร้อยห้าครับผม
หนึ่งร้อยกับอีกห้าเซนติเมตรพี่น้องนี่ครับผมเป็นงัวสาวไทยมันเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตัวแรกของคอกเพิ่นครับตัวนี้ตำหนิมีหยังบ่ครับคุณน่ะ
ประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิเนาะประกันแข้งขาทุกอย่างครับพี่น้อง
ครับผม
นี่เป็นงัวที่ว่า
เชื่องดีครับผม
ชาวบ้านที่ว่างบหน่อยทุนหน่อยครับพี่น้องตัวนี้เอาไปล่องเลี้ยงไปกอลาก สร้างฐานขึ้นมาครับพี่น้องนี่แต่เป็นงัวเครื่องพาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอ่าที่เหลือทุกอย่างเพิ่นประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง นี่ครับตัวแรกของคอกนาโมดครับอายุหกเดือนกับความสูงหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรครับพี่น้อง อ่าตัวแรกนี่ห้องไว้หลายปานใดครับคุณน่ะ
หมื่นหกพันครับผม
อ่าหนึ่งหมื่นกับหกพันเนาะครับพี่น้อง อ่านี่พี่น้องหนึ่งหมื่นกับหกพันบาทครับพี่น้องเอาไปล่องเลี้ยงครับสำหรับคนงบหน่อย บ่ได้มีอ่าทุนหลายครับพี่น้องตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งหมื่นกับหกพันบาท อ่าคุณน้าโปรโมชั่นส่งฟรีร้อยโลยังมีอีกอยู่บ่
ส่งฟรีให้คือเก่าครับผม
อ่า
น้ำมันแพงกับส่งให้คือเก่าครับผม
อ่าน้ำมันแพงก็ส่งให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
หักแพงแบ่งปันพี่น้องเฮานี่ละ
อ่านี่ตัวแรกหนึ่งหมื่นหกพันบาท ส่งฟรีอีกร้อยกิโลครับพี่น้องอ่ะผู้ใดแนมหางัวไทยมันครับพี่น้องนี่ ประกันตำหนิให้
ราคาเบาๆครับผม
ราคาเบาๆครับบ่ถึงสองหมื่นครับหนึ่งหมื่นกับหกพันบาทครับ อ่าพี่น้องเดี๋ยวขยับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้อง
แม่สาวครับผมหนังหนาดี
อ่านี่ตัวนี้พี่น้อง เป็นงัวแม่สาวครับถือว่า ขยับใส่ขึ้นมาอีกพี่น้องแล้วก็ความงามก็
ครับหนังหนาครับหนังหนา
งามขึ้นมาอีกจักหน่อยครับ
ตั้งข้อยาวนำย่านครับผม
นี่อ่าพี่น้องตั้งข้อหลายๆเลยครับ
ครับผมหนังเนื้อหนังบ่
นี่อ่าพี่น้อง
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้ผมเข้ามานี่เชื่องแห้งพี่น้องจับใบได้เด้อพี่น้องเด้อ
รูปใดคำใดครับผม
อ่านี่หนังหนาตั้งข้อหลายพี่น้อง เล็บเล็บงามครับพี่น้องอ่านี่น้ำไตน้ำลางถือว่าสวยงามเลยครับตัวนี้นมซีปกติเนาะคุณน้าเนาะ
ครับผมประกันครับผม
อ่าพี่น้องเดี๋ยวแจ้งพี่น้องก็เด้อว่างัวเคยเป็นลำปีมาก่อนเด้อพี่น้องแต่ว่าหายเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็
หายเบิดแล้วครับ
งัวตัวนี้ถ้ามองลักษณะหนึ่งก็คือเป็นบ่แห้งพี่น้องเพราะว่าขนเริ่มปิดแผลแล้วครับพี่น้องนี่ คุณน้าอายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้กำลังได้แปดเดือนครับผม
อ่างัวแปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้อง
แปดเดือนครับ หางใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งทีละ
นี่กกหางครับ
ครับผม
อายุแปดเดือนความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
อ่าท้ายร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้องเป็นงัวที่ว่าดากไงดากเปิดแล้วก็เลิกด้วยพี่น้องตัวนี้บือลึงงาม เบิ่งบัวหางพี่น้องเกือบตกพื้นครับ นี่น้ำไตน้ำลางถือว่าสวยงามเลยครับตัวนี้ แปดเดือนครับพี่น้องกับอ่าอายุแปดเดือนกับความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้องอ่านี่
ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่น้อง
เป็นงัวโบดครบเครื่องพร้อมพี่น้องนี่เบิ่งหนาสวยครับ
ครับไปเป็นแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อหนาเลี้ยงครับผม
นี่ตัวที่สองของของน้ำหมดเพิ่นครับหนังหนาหนาโบดครบเครื่องครับพี่น้องเลิกๆเลยตัวนี้ อ่าคุณหน้าหน้าข้อห้องไว้หลายบันไดครับตัวที่สองนี่
สามหมื่นสี่พันบาทครับผม
อ่าพี่น้องราคาสามหมื่นกับสี่พันบาทครับพี่น้อง
เบาๆครับ แบ่งเปิดแบ่งพี่น้องนะครับ
ตัวนี้ถือว่าหนาเลี้ยงหนาลงทุนเลยครับพี่น้องนี่สามหมื่นกับสี่พันบาท สูงร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้องอายุแปดเดือนครับหนาๆเลิกๆเลยครับพี่น้องนี่
คุณครับพี่น้อง
สามหมื่นกับสี่พันบาทราคาต่อรองได้เนาะครับคุณน้าเนาะ
ครับผมคุยกันได้เล็กน้อยแล้วครับผม
อ่าตัวนี้ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ประกันตั้มดีครับผม
อ่าประกันตำหนิให้ครับพี่น้องนี่งัวเพิ่นประกันตำหนิให้แล้วก็ส่งฟรีให้พร้อมครับร้อยกิโลครับ
บริการคือเขาพี่น้อง
ตัวนี้เชื่องครับพี่น้องเบิ่งบูจับขวัญงามคือกันครับพี่น้อง
หลังเป็นแปลกพี่น้องเอ้ย
นอกต่างๆเลยครับ
เชื่องเชื่องครับผม
อ่ะตัวที่สองของเพิ่นผ่านไปครับสามหมื่นกับสี่พันบาทพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องเป็นงัวรุ่นๆน้ำกันนี่แหละครับกับตัวที่สองวันหนึ่งนี่
เดี๋ยวท้ายๆสิจัดโปรให้นะครับเด้อคู่นี้เด้อนะครับ
อ๋อ คู่นี้เนาะคุณน้าเนาะ
ครับผมสิจัดโปรให้ครับผม
นี่ครับผม
ครับ เอาเป็นคู่จัดโปรให้เลยครับผม
อ่า ตัวที่สามครับพี่น้องนี่เป็นแม่เป็นสาวหน่อยตัวนี้ครับอายุเท่าไหร่ครับคุณน้า
ตัวนี้หกเดือนครับ
หกเดือนครับพี่น้องหกเดือนความสูงเท่าไหร่นอ
ร้อยยี่สิบสามบวกครับผม
อ่าถ่ายร้อยยี่สิบสามบวกครับอ่าพี่น้องเป็นงัวเครื่องดำเพศดำเด้อพี่น้องเด้อกกหางใหญ่ นี่ตัวนี้ก็เคยเป็นลำปีเด้อพี่น้องแต่ว่าหายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแจ้งพี่แจ้งน้องเพื่อความชัดเจนในการตัดสินใจในการซื้อขายเด้อพี่น้องเด้อ
หายแล้วครับ แต่ว่าหนังพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงครับผม
อ่า หนังหนาเบิ่งความหนาความเลิกของเพิ่นครับงัวแม่นี่
หนังหนาดี
นี่ความสูงร้อยยี่สิบสามบวกนะครับคุณน่ะ
ครับผม
อ่านี่ ยังบ่ทันเป็นเสือกปานใดพี่น้องอ้าวนี่เบิ่งหนาครับหนาก็สวยครับพี่น้องนี่
หน้าสวยหน้าเลี้ยงครับผม
เป็นงัวที่ว่าเลี่ยมโตดีครับพี่น้องนี่อ้าวนี่ ตัวนี้ตำหนิบ่มีแล้วครับเนาะ
ประกันตำหนิครับผม
อ่านอกจากแผลที่เป็นลำปีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมโตที่สามของคอกน้ำมวดครับผู้ใดมัก หางัวอายุหกเดือนความสูงร้อยยี่สิบสามบวกอ่าตัวนี้เด้อพี่น้องเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเบิ่งเอาพี่หน้าเอาเด้อครับพี่น้องเป็นงัวที่ว่ามีความโบดให้เห็นนำครับพี่น้องอ่าเบิ่ง
นาเลี้ยงนาเลี้ยงนาลงครับพี่น้องหน้าตาดี
ขอบหูดำครับนี่ ประกันตำหนิทุกอย่างพร้อมเบิ่งแปดหลังพี่น้อง อ่าตะนอกก็มีเห็นครับตัวที่สามคุณหน้าห้องไว้หลายปานใดนอ
ตัวนี้ห้องสามหมื่นสามครับผม
อ่าสามหมื่นกับสามพันบาทพี่น้องอ่า
แบ่งปันพี่น้องให้เขานั่นละ
ส่งฟรีร้อยกิโลด้วยครับคอกนี่ทุกตัว
บ่อยากเอาไปด้นนะครับ ปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงได้
อ่านี่สามหมื่นกับสี่พันบาทครับพี่น้องราคาต่อรองได้มักจังโทรมาคุยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดการเบอร์โทรของเพิ่นไว้ที่หน้าจอของ Facebook อ่าของ YouTube อีกเทื่อนึงครับพี่น้องอ่านี่ สามหมื่นกับสามพันบาทครับตัวที่สามครับ อ่าขยับขึ้นไปอีก
ไม่ครับผม
สาวที่รุ่นรุ่นขึ้นมาอีกจักหน่อยพี่น้องตัวนี้ผมบอกเลยว่า เป็นตำรางัวงามเพิ่นว่าอ่าพี่น้องนี่
ถึงชโลเบิร์ดครับพี่น้อง
นี่
เนื้อหนัง
นี่พี่น้องเม็ดสีแดงเม็ดบักขามพี่น้อง แล้วเป็นงัวโบดลึกโบดจัดครับพี่น้องอ่ะตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณอา
ตัวนี้ปีหนึ่งครับ
อ่าอายุสิบสองเดือนหรือว่าหนึ่งปีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมเบิ่งเอาโบดจัดโบดลึกเลยครับความสูงวัดได้เท่าไหร่ครับคุณอา
ร้อยสามสิบครับ
อ่าความสูงร้อยสามสิบบวกเด้อพี่น้องนี่ใส่เมาหนังให้พร้อมหน้าสวยๆหนังงามๆเลยพี่น้อง
นาเลี้ยงนารักครับผม
นี่ โบดลึกโบดจัดครับโบดทั้งขาหน้าขาหลังพี่น้องอ่ะเบิ่งน้ำไตน้ำล่างก็ถือว่าสวยงามครับตัวนี้เชื่องพร้อม อ่ะเบิ่งตังข้อ งัวหน้าสวยครับพี่น้อง นี่เอาจับใบได้เด้อพี่น้องนี่
รูปได้ครับได้
นี่
หลังเป็นแป้นพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหลังเพิ่นพี่น้องอ่านี่ ความสูงร้อยสามสิบบวกนะครับคุณอา
ครับ
อ่าแผงข้อหลายๆพี่น้องเบิ่ง ขาหลังโอ้ถือว่าใหญ่พี่น้อง เบิ่งท้ายกันบ้างพี่น้องนี่ เครื่องดำเบิ่งกกหางพี่น้องใหญ่ครับ ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
ประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิครับพี่น้องอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าเขาตำรางัวงามของเพิ่นครับพี่น้อง นี่ หน้าคอกห้องไปหลายไปได้ครับคุณน่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผมส่งฟรีร้อยโล
อ่าสี่หมื่นกับเก้าพันบาทพี่น้องส่งฟรีร้อยโลนะครับ ตัวนี้เป็นงัว อายุหนึ่งปีครับพี่น้อง เม็ดสีนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยครับ แล้วก็ความโบดความเชื่องของเพิ่นนี่เป็นอีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับ สี่หมื่นกับเก้าพันบาทพี่น้องตัวนี้ ผู้ใดแนมหาอนาคตแมวบอกตัวนี้ผมว่าน่าจับน่าเลี้ยงครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจังใดก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาเด้อครับเดี๋ยวจะว่าว้าวเกินจริงครับนี่ลำตัวผมว่ายาวครับพี่น้อง
เชื่อง
ลำตัวยาวเชื่องน่าเลี้ยงครับอ่านี่ผู้เฒ่าเลี้ยงได้เด็กน้อยเลี้ยงดีครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นตัวที่สี่ของคอกเพิ่นครับสี่หมื่นกับเก้าพันบาทครับพี่น้อง อ้าวขยับขึ้นมาเบิ่งงัวโคมกันบ้างครับพี่น้อง
แม่ลูกลูกทึกครับผม
อ่านี่ครับโคมแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ ลูกตัวยืนนี่เป็นเป็นลูกตัวที่ไหนของเพิ่นครับคุณน่ะ
เป็นลูกหัวลูกแรกครับผม
อ่างัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่านี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งแม่เพิ่นก่อนจักหน่อย
แม่ผสมแล้วครับ
อ่าแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงร้อยยี่สิบ บวกครับ
อ่าร้อยยี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ครับผสมตัวใดไว้ครับพ่อ
สม นี่สมแดงอลังการนะครับ ใบหลอดครับ
อ่าผสมแดงอลังการเด้อครับพี่น้องเด้อ
แดงอลังการ ผ่านรอบแล้วครับผม
อ่านี่แม่เพิ่นนี่ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนี่คือยืนตัวยืนอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวที่สองเพิ่นอยู่น้ำทองนี่ครับผสมสามมีนาที่ผ่านมาครับ ผสมได้
ผ่านรอบพอดี
ผ่านรอบพอดีครับพี่น้องอ่านี่
เป๊ะนะครับ
แดงอลังการครับ เอ็ม อาร์ อ่ามิสเตอร์ เอ็ม เอ หนึ่งหนึ่งสองครับแดงอลังการของวิไลฟาร์มครับพี่น้องใบหลอดครบเด้อครับเด้อผ่านแล้วหนึ่งรอบครับ อ่านี่แม่เพิ่นนี่ตำหนิมีหยังบ่ครับคุณอา
ประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
โลกสอนรับประกันโหลดครับผม
อ่านี่แม่จะออกเป็นสีจำปาหน่อยจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็บ่ได้จืดแห้งพี่น้อง
ส่งลูกบางทีละครับโอ้สุดยอด
อ่านี่เบิ่งเครื่องเพชรดำครับพี่น้องอ่าในส่วนของลูกไส้เพิ่นครับลูกไส้จักเดือนครับคุณอา
ลูกกำลังได้สี่เดือนครับ
อ่าลูกสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกไส้ถือว่าเพิ่นใจลูกได้งามเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งพาแม่ออกมาหลายเลยครับเนื้อหนัง สีเม็ดสีแล้วก็โครงสร้างถือว่าดีครับลูกไส้เพิ่นสี่เดือนลูกไส้ก็ความสูงนี่น่าจะประมาณเท่าไหร่คุณอา
ประมาณร้อยห้านะครับ
ร้อยห้าเซนติเมตรเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่โคมแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกผสมไอ้แม่ผสมแดงอลังการไว้ครับพี่น้อง ได้รอบหนึ่งครับมีใบมีหลอดเด้อครับเด้อ นี่ครับเอาไปรุ่นเอาครับซื้อโคมนี่สองโตอาจจะได้อีกตัวหนึ่งในท้องครับพี่น้อง โคมนี่ห้องไว้หลายปานใดครับคุณอา
ห้องไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
อ่าพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
ก่อนแบ่งปันกันครับผม
นี่ราคาแบ่งปันเด้อครับพี่น้องราคาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับ เงินสี่หมื่นห้าได้สองโตครับ แล้วมีสิทธิ์รุ่นโตที่สามน้ำทองอีกพี่น้อง งัวถือว่าหมดลูกดีเด้อครับพี่น้องลูกได้สี่เดือนได้ผสมแล้วครับนี่ถือว่าเลี้ยง งัวได้ลูกปีต่อปีแล้วครับแบบนี้
เก่งครับ ตรงเก่งครับผม
อ่านี่พี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาเด้อครับแม่สูงร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้อง ลูกตัวแรกครับ สี่หมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทเนาะครับเนาะ
ส่งฟรีร้อยโลคือเก่า
ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับอ่านี่ของน้ำหมดเป็นมีโปรโมชั่นครับส่งฟรีร้อยโลพี่น้องอ่าขยับไปเบิ่งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง อ้าวลูกเสียไปใส่ล่ะ <laughs> ลูกไปอยู่บนแล้วพี่น้อง
หาแล้วเดี๋ยว
อ่าเป็นโคมแม่ลูกชาโลเล่เด้อพี่น้องเด้อ เอาใจสายเนื้อสายขุนกันบ้างพี่น้องนี่ โคมแม่ลูกลูกชาโลเล่เด้อครับพี่น้องอ่านี่ เดี๋ยวพาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้องนี่ พอดีลูกไปกิน หญ้าทั้งอื่นครับเดี๋ยวน้ำหมดเพิ่นไปไล่มาอยู่พี่น้อง อ่านี่ แม่เพิ่นนะครับนี่ตัวนี้ อ่าให้เบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ แม่เป็นชาโลเล่เครื่องชมพู่ เล็บชมพู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่านี่มาแล้วนี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเป็น
ลูกตัวแม่ย่างดีครับพี่น้องย่างหนาคาตาเลย
นี่ครับ อ่าลูกเพิ่นเป็นเล่มันเด้อพี่น้องเด้อ
งวดลูกแรกครับผม
อ่าเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณอา
ร้อยสี่สิบบวกครับ
อ่าถ่ายร้อยสี่สิบบวกครับสำหรับแม่เพิ่นพี่น้อง นี่ลูกตัวแรกเด้อเนาะครับเนาะ
ลูกตัวแรกครับผม
อ่าพี่น้อง ในส่วนของแม่เพิ่นนี่มีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่มีครับประกันตำหนิครับ
อ่าบ่มีเด้อพี่น้องเป็นงัวชาโลเล่เพศเพศชมพู่เล็บชมพู่เด้อครับในส่วนของแม่เพิ่นครับความสูงร้อยสี่สิบบวกครับ นี่ครับได้ลูกตัวแรกครับเป็นตัวนี้ครับ
ไงครับพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวหรือลูกลูกชายครับอ่าเป็นได้ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวครับ ลูกตัวแม่อย่างดี
โคมแม่ลูกลูกตัวแม่พร้อมลูกจักเดือนครับคุณอา
ลูกกำลังได้สามเดือนครับ
อ่าลูกสามเดือนครับพี่น้อง
แม่พร้อมที่ผสมแล้วครับ
อ๋อแม่ไก่ได้ผสมเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่โคมนี่ ลูกเพิ่นนี่ถือว่าเนื้อหนังดีเด้อพี่น้องเด้อใจลูกงามมึงตั้งข้อตั้งหยังหลาย แต่ว่าเพิ่นผูกเสือกไว้เลยบ่บ่ทันเห็นความย่วยความหยังของเพิ่นปานใดพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆ แข้งขาดีครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีลูกเพิ่นหนังหนาเอาเป็นลูกเป็นเหล่มันเด้อครับเด้อนี่ครับ
เนื้อหนังหนาครับผม
ลูกสามเดือนครับแม่นี่ไก่เป็นไก่เป็นสัตว์แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อ่าโคมนี่คุณน้าฮ้องไว้หลายปานใดครับ
ห้าหมื่นสองพันบาทครับ
ห้าหมื่นกับสองพันบาทเด้อพี่น้องเด้อโคมแม่ลูก ลูกตัวแรกเป็นลูกตัวแม่ยืนอยู่นี่แหละครับพี่น้องลูกนี่เป็นเหล่มันเด้อ แม่นี่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ อ่าราคาห้าหมื่นกับสองพันบาทพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงอีก
ผมว่าใจมีแต่ตัวเมียงามๆพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็ได้สมแม่แหละครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่าเอาใจสายเนื้อบ้างครับพี่น้องนี่ชาโลเล่โคมนี่ครับห้าหมื่นสองพันบาทพี่น้อง อ่านี่นี่ก็เป็นงัวสองโคมกับสี่แม่สาวครับมื้อนี้ สุดท้ายพี่น้อง
มาเบิ่งด้วยพี่น้องด้วยด้วยด้วยพี่น้องขอมาหลายครับผม
มีนี่ครับ เพิ่นว่า ขายแต่งัวหลายบ่มีควายมาให้ขายแน่บ่เพิ่นว่าไม่ให้ซื้อแน่บ่
พี่น้องถามหาครับผมเลยจัดให้ครับใหญ่ๆครับผม
อ่านี่พี่น้อง เป็นควายครับ นี่ อ่า เป็นโคมแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกแม่อย่างดี
ลูก ลูกตัวแม่ป่ะครับอ่า
ครับผม
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกครับ
อ่า ความสูงเพิ่นของแม่เพิ่นเด้อพี่น้องร้อยสามสิบห้าบวกครับ เป็นงัวถือว่า เอ้ย เป็นควายถือว่าเลิกเด้อพี่น้อง อ่างเลิกอ่างใหญ่เบิ่งพี่น้อง นี่ ในส่วนของแม่เพิ่นมีตำหนิหยังบ่ครับคุณ
บ่มีครับประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
โอ้สร้างไงพี่น้อง
ลูกเพิ่นนี่จักเดือนครับนี่
ลูกกำลังได้สี่เดือนครับ
อ่า ลูกสี่เดือนพี่น้องโอ้
แม่ก็สิพร้อมผสมแล้วล่ะครับ
ใจลูกเบิ่งผลงานเพิ่น
ไปผสมบักเก่าเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ อ่า เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกกำลังได้สามตัวนี่ครับ
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ตัวที่สามบ่ครับ
ครับผม
โอเคครับพี่น้อง เอานี่ ให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้าเอาเด้อครับ ในเรื่องของควายครับพี่น้อง นี่ แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวก ลูกสามเดือนพี่น้อง นี่ ประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
ประกันตำหนิทั้งทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
อ่า เบิ่งครับพี่น้อง
ให้พี่น้องไปเลยสบายใจเลยครับ
อ่า ให้เบิ่งไกลๆเบิ่งหน้าตาเบิ่งพี่น้อง นี่ เบิ่งแข้งขาเบิ่งพี่น้อง
โค้งไงพี่น้องเอ้ย
เป็นงัวเป็นควายถือว่าเลิกเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่างใหญ่ๆหนาๆเลิกๆเลยพี่น้อง นี่ โคมแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง คุณอาโคมนี่ห้องไว้หลายปานใดครับ
ห้าหมื่นเก้าพันครับ
อ่า พี่น้องห้าหมื่นกับเก้าพันบาทครับ
ราคาพี่พี่พี่น้องพี่น้องให้พี่น้องจัดไปเลยนะครับให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ
ราคาแบ่งปันพี่น้องครับห้าหมื่นกับเก้าพันบาท
สวนกระแสเลยครับผม
อ่า ควายนี่ความสูงร้อยสามสิบห้าบวก ถือว่าสูงเด้อพี่น้องเด้อ
ปกติ ปกติมันสี่หกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าแล้วครับ
ครับผมนี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่
ลองให้พี่น้องไปเลี้ยงเบิ่งนะครับ
ได้สองโตวครับ โคมแม่ลูกครับพี่น้อง ลูกตัวแม่ครับ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เก้าพันบาทครับพี่น้องส่งฟรีร้อยกิโลครับโคมนี่
ส่งฟรีร้อยโล
อ่า ผู้ใด อ่า เพิ่นถนัดเลี้ยงควายบ่ถนัดเลี้ยงงัวนี่มื้อนี้มีควายมาแบ่งปันพี่น้องครับสำหรับของน้ำโมดครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีร้อยกิโลครับอ่ะเบิ่งเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง นี่เบิ่งความลึกเข้าความหนาของเพิ่นครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งถ่ายเพิ่นเนี่ยจักหน่อย เพื่อพี่น้องอยากเห็นถ่ายเห็นโค้งเพิ่น
เยอะเยอะ ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยนะผมอืมอืม
อ่านี่พี่น้อง นี่ครับ
เยอะลูกเยอะ
นี่ถ่ายเพิ่นทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ สนใจเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดกันเบอร์โทรของหน้าเพิ่นไว้ อ่านี่ เป็นทั้งเมิดครับพี่น้อง งัวสองโคมกับสี่แม่สาวครับ แล้วก็มีควายอีกหนึ่งโคมครับ
มาจัดโอ้ยพี่น้องตรงนั้น
อ่า เพิ่นมีจัดโปรโมชั่นพี่น้อง อ่า โปรโมชั่นถ่ายคลิปเพิ่นว่า
ตรงท้ายรายการพี่น้องนะครับ
เอาใจพี่น้องแน่จักหน่อย มื้อนี้เพิ่นมีหลายโตครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าจะจะจัดโปรโมชั่นให้พี่น้องแน่จักหน่อยครับ นี่ครับ โตที่สองกับโตที่สามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
เป็นคู่นี่พี่น้องนี่จัดจัดจัดให้
โตที่สองกับโตที่สามครับที่เว้าให้พี่ให้น้องฟังแต่ข้างต้นครับ
นี่นี่
นี่ นี่คือตัวที่สองกับตัวที่สามครับ เปิดไว้สามหมื่นสามกับสามหมื่นสี่ครับคู่นี่
ครับ หกหมื่นเจ็ดบเอานะครับ
อ่า
เอาหกหมื่นสี่เลยนี่
นี่พี่น้อง
จับคู่ให้เลยครับ
คู่นี่เด้อนี่ซ้ายมือกับขวามือผมนี่ สามหมื่นสามครับฟังซ้ายมือผมนี่ ตัวนี้นี่สามหมื่นสี่ รวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นราคาหกหมื่นเจ็ดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจัดโปรให้พี่น้องมื้อนี้
หกหมื่นสี่ครับพี่
สำหรับลูกค้าที่เบิ่งคลิป Naihoi-Sunjon อยู่ครับมื้อนี้เพิ่นจัดให้หกหมื่นกับสี่พันเนาะคุณอาเนาะ
ครับผมจัดให้ถูกใจแล้วครับ
อ่า นี่ลดไปแล้วครับสามพันพี่น้องเด้อนี่สองตัวนี่
พี่น้องที่ติดตามนะครับ ไปมันถึงใจพี่น้องเลยนะครับ
หกหมื่นกับสี่พันบาทพี่น้องอ่ะมักกะโทรมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ หรือว่าจะมาเบิ่งตัวจริงได้ที่ บ้านดอนไม้งามเนาะครับเนาะคุณอาตำบลหนองหมีอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับอ่าคุณอาผมขอเบอร์โทรไว้แน่
น้องหมี อำเภอราศีสไลด์ครับ ครับ เบอร์โทรกะศูนย์เก้าหก
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ครับผม
แปดแปดสามแปด
ครับผมนาโมดเนาะครับเนาะ
มอมั่งมี Naihoi เงินล้านครับผมเฟซบุ๊กนะครับ
อ่าเป็น ซื้อเฟซบุ๊กเพิ่นเด้อครับเด้อหมอมั่งมี Naihoi เงินล้าน นอกจากเพิ่นมีขายงัวขายควายแล้วเพิ่นยังมีรถแห่ให้พี่น้องบริการนำเด้อครับ งานบุญงานมวลก็โทรมาติดต่อเพิ่นได้ครับรถแห่เพิ่นยินดีให้บริการครับพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนาโมดครับที่ให้มาเล่นนำครับ
ขอบคุณ Naihoi สัญจรขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ อายุที่มีสุขนะครับ พี่น้องเจริญเจริญสุขุสุขคนนะครับ
ครับผมขอบคุณนาโมดครับอ่ามื้อนี้กะจุใจพี่น้องมีให้เบิ่งทั้งงัวทั้งควายเด้อครับพี่น้องหลายใส่หลายราคามีทั้งงัวสาวสวยๆแล้วก็งัวโคมแม่ลูกไปรวมไปถึงควายแม่ลูกครับพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับพี่น้อง
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ